สวัสดีครับ สวัสดี ต้อนรับ ปีใหม่นะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ตอนนี้ผมอยู่ที่ พิมายไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะเดินทางมาถึงแล้ว รถติดมากมายเลย นี่วันนี้เช้าวันที่ 30ถึงบ้านโดย สวัสดิภาพ วันนี้จะมา ดูสวนเดี๋ยววันนี้ผมซื้อต้นไม้มาเดี๋ยวมาอัปเดตดูหน่อยวันนี้ซื้อต้นไม้มา ครับ ดูต้นไม้ วันนี้ได้ต้นมะม่วง อกล่องมะม่วง3ฤดู แล้วก็ มะม่วง ไอ้นี่ มะม่วงขุนศรีแล้วก็มะพร้าวบ้านแพ้วมีกล้วยน้ำว้านี่มาลงสวนดู อัดเต็มมาเลยนะ วันนี้ถึงแล้ว ก็ มา อยู่บ้าน พี่สาวเหมือนเดิมวันนี้เราเพิ่งมาถึง โอ้ดูนี่ปลูกผัก ยายติ๋งปลูกผักดู โอ้พอได้กินอยู่เด้อนี่เย็นๆเนี่ย โอ้ นี่ผักชี โอ้ผักชีงามใช่ปะ นี่ต้นมะกรูด นี่แล้วก็มีบวบโอ้ดูลูกบวบกัน บวบ อุ๊ย น้ำ นี่ โอ้ลูกบวบ โอ้มันมีสองลูก นี่ บวบ นี่ สวยไหมสวยเลย บวบ แต่ก่อนมาตรงนี้ มาถมที่ล่าสุดเมื่อกี่เดือนนี่ตอนนี้เขามา ทำบ้านแล้ว ดูดิโล่งเลย มาดูบรรยากาศ บ้านยายติ๋งโอ้ อากาศดี ต้นมะกรูด โอ้กล้วย ไหนดูซิมกล้วย กล้วยอะไรเนี่ย นี่ กินดู กล้วยอะไรไม่รู้อะ ลูกมันกลมๆนะ เหมือนมันสุก เดี๋ยวเอาของเอาอะไรลงก่อนนะเดี๋ยวหาข้าวขึ้นก่อน
เจ็บดูนี่
ก็นั่นเลยไอ้นายมาซิฟรีนี่
โอ้ยปลาใหญ่นี่เลย
เร็ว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 
โอ้อุ้ย
มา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 
ป ลามาจากไอ้นี่นะ
นี่แหละกูเอามาให้กินนะพวกมึงชอบกินเลยอ่ะ
โอ้
เดี๋ยวนะมากิน หันหน้ามา
เฮ้ย
โห
เฮ้ย
อันนี้มาจากที่ไหนนะ ยายเอามาจากไหนนะ
มาจากละน้อง
ระนอง
เอา
โอ
ทุก้คุยเดี๋ยวจะได้เห็นหน้า
นี่
เอาไทยที่ตัวปลาได้
เห็น
ลงมาให้เจ็บดู
โอเค อันนี้ปลาอะไร อันนี้ปลาอะไรยาย
อ่ะก็โอ้จักไม่รู้จักชื่ออ่ะ
อันนี้รู้อยู่ อันนี้ไอ้เก๋า
เก่า นี่จระเม็ด
โอ้นี่นะปลามาจาก
เอาเม็ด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 
จาระเม็ด
เอาทานังมันทานัง
เดี๋ยวจะทำอะไรกินเนาะวันนี้
ก็แล้วแต่พวกมึง
นึ่งทอดน้ำปลาหรืออะไร
หันหน้า
อ่า
นะ
แป๊บนึง
อ่า
เอาทานัง
เออนั่นแหละ ปลาอีปลาวันนี้บ้านยายติ้งด้วย ลงไปเลย
นี่ตอนนี้ปลาทูก็มาทำ
ปลาทูเขามา
ไอ้นี่
เออน้ำยาเออ
น้ำยาขนมจีนกันโน่นี่
มาเร็วๆเจี๊ยบเอง
มาจาก
เพราะว่าต้องแหวกบานให้เรายี่หานี่
ระนอง
แล้วนอกมัน
ปลาตัวใหญ่เลย
ละนองละนอง
ระนองระนอง
เอามันบ่ค่อย
ดูนะ นี่เนื้อเน้นๆเลยดู โอ้
ใครอยากกินมากินได้เลย
บ้านหัวทำนบเด้อนี่เด้อ
เออมากินเลยมากินเลย
<laughs> นี่ดูดิโอ้เนื้อแน่นๆเลยนะปลาทูสด ของใต้มาถึงอีสานเลย นี่
มาจากระนอง
ระนอง
ใต้ละนอง
โอ้เหนียวเหนียวก็
หาลูกค้าให้ดึงว่ะ
ว้ามาที่บ้านกำลังทำขนมจีนกันอยู่นะ ตอนนี้ผมมาทำธุระในพิมายอย่ามาแวะกิน ส้มตำเมืองทอง ในพิมายนะร้านนี้ก็ถ้าใครมาพิมายก็มากินได้ อากาศก็ประมาณนี้เลย ร้านเมืองทองเป็นซุ้ม แวะกินข้าวก่อนหิวข้าวไม่ได้กินข้าวเลยนี่มาแล้ว อันนี้น่าจะเป็นตำโคราชนะ หรือตำลาวก็ไม่รู้ได้เนี่ยมาแล้ว มาแล้ว เนี่ยไก่ ไม้ละ20 บาทเองนะ เป็นปีกนะอยู่กรุงเทพบ้านเราก็40-50นะ นี่ มาโคราชก็ต้องกินส้มตำกับผัดหมี่ ขนมจีนนี่ ตำลาวตำโคราชเนี่ย สั่งว้าวก้อย นี่ น้ำตก โคราช นั่งกินกันก่อน แสง มาเด้อกินข้าวเด้อถึงโคราชแล้วบ้านเอ๋งบ้านเอ๋ง น้ำตก อืม ตำ อันนี้น่าจะตำลาวนะเนี่ย มากินอยู่ต่างจังหวัดนะ ส้มตำ40 บาท ส้มตำราคามีแต่ราคาแบบ ราคาย่อมเยา ตำลาวโอ้ขับรถมา6-7 ชั่วโมง อืม อืม เมนูแนะนำ มาโคราชต้องกินตำโคราชเด้อ ใครมาพิมายก็ลองมากินได้นะร้านนี้ ไม่รู้เคยถ่ายหรือยังนะร้านเนี้ยจำไม่ได้นะ อืม ตำโคราชอร่อยอ่ะ อืม อร่อย อร่อยมากเลยอ่ะ
ห่อใหญ่มาก
อืม
บาทห่อแบบ
หนูข้าวเหนียว10 บาท เส้นหมี่
หมี่10 บาท
10 บาท ถ้าบอกนะ มากินอยู่ ต่างจังหวัดก็ ราคา ย่อมเยา ถ้าอยู่กรุงเทพบ้านเราไม่ได้อย่างนี้นะ อืม ตอนนี้รอก้อยหมูก่อน
แล้วก็
อืม ก้อยหมู อืมมาโคราชก็ต้องกินเมนูหนึ่ง คนโคราชเขาจะนิยมกินก้อยหมูนะ เนี่ยดู สูตร ตำ นี่ กินก้อยหมู อืม ถ้ามีงาน เกี่ยวพวกงานบุญงานอะไรนะโคราชเขาจะ เมนูทุกเมนูจะมี ก้อยหมูเลย แต่เนื้อเขาไม่ค่อยนิยมกันนะ กินแต่กินอยู่แต่กินแบบ ส่วนน้อย เขาจะชอบกินก้อยหมูกัน อืมมาอากาศเย็นมากเลย
9 องศา
ประมาณ19 องศานะ อยู่พิมาย เย็นได้ใจเลย โอ้โห ขับรถมาเหนื่อยๆนี่หายเหนื่อยแล้วสดชื่นนะฮะนี่นะ อื้อหือ มาโคราช ปีกไก่ย่างอร่อยมาก 20 บาท พูดผิดนะราคา 30 บาทพูดผิดนะ ก็ตกชิ้นละ10 บาท 3 ชิ้น ชิ้นละ10 บาท มีแจ่วเขาคนกันนะ แจ่วมะขามอร่อย จิ้ม ขอตัวกินข้าวก่อนนะ
กินเลย
กินข้าว
กินก็โถมน้ำผมตา อร่อยไม่อร่อยไปเลย อบอุ่น นั่งเลยนั่งข้างครัว
แม่บ้านมาสู้มีสวนไหมนี่อ้าว
ไฟนี่มันไม่ติดนะ
ไฟนี่ไม่ติดดูในกระตายาวด้วย
ไฟไม่ติด
ไม่ไปกินหมด ก็ได้ เฮ้ยตรงนี้ก็ได้ไม่เป็นไรมืดไม่เป็นไร
วันนี้ก็ ผ่านไปอีก1 วันนะ เดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวพรุ่งนี้แหละ เดี๋ยวจะไปปลูกต้นไม้กันที่สวน เดี๋ยวพาไปอัปเดตสวนว่า เป็นอย่างไรมั่งนะ ตอนนี้ก็1 วัน อากาศเย็นมาก ตอนนี้ดูดิ แบบโอ้โห เย็นเย็นเย็น เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ ปีใหม่ก็รวมญาติพี่น้องนี่ เดี๋ยวถ่ายให้ดูบรรยากาศกินข้าว นะ
ยังไม่กินอ่ะ